สนับสนุนโดย ห้องลามูล ภัตตาคารรามายณะ ชั้น 3 King Power Complex ถนนรางน้ำ กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร 0 2777 8888
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงเงินนาทีทองนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 29 เมษายน 2556 ค่ะ อยู่กับคุณเทพกิจฉัตรสุริยวงศ์ดิฉันธนวรรณปันทโชติค่ะ
ครับวันนี้หุ้นไทยวันแรกของสัปดาห์
ค่ะ
ก็ออกจะผันผวนนิดนึงนะเพราะว่าเปิดตลาดนี้พุ่งขึ้นไปได้นะกว่า 9 จุด แล้วก็ลงมาอยู่ที่แดนลบก่อนที่ปิดตลาดครึ่งวันเนี่ยบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยนะครับ 0.78 จุดนะครับอยู่ที่ 1,583.71 จุดมูลค่าการซื้อขายครึ่งวันนะครับอยู่ที่ 21,807 ล้านบาทในขณะที่ MAI ครับยังบวกอยู่ได้ครับมาปิดครึ่งวันอยู่ที่ 498.40 จุดบวกอยู่ 3.46 จุดมูลค่าการซื้อขายนะครับ992 ล้านบาทครับ
ค่ะกรอบการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยนะคะแนวโน้มยังคงไซด์เวย์อยู่นะคะเพราะว่ายังคงจะต้องจับตาดูนะคะว่าเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ทางด้านของแบงก์ชาติจะมีการหารืออะไรเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินไหมเพราะว่ายังมีกระแสเรื่องของการออกมาตรการอยู่นะคะเพราะฉะนั้นกรอบการเคลื่อนไหวค่อนข้างจะจำกัดบวกกับดัชนีหุ้นไทยผ่านแนวต้านที่ระดับ 1,570 จุดได้ตอนนี้พยายามที่ลุ้นจะไปแตะที่ระดับ 1,600 นะคะ ส่วนภาพรวมของ 10 อันดับหลักทรัพย์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามาดูกันหน่อยว่ามีตัวไหนบ้างนะคะตัวแรกคือตัวของ CPO นะคะ CPO นั้นราคาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากที่ออกมาปฏิเสธข่าวของการเพิ่มทุนนะคะ ล่าสุดเช้านี้ยังบวกอีก 25 สตางค์ค่ะ 44 บาทถ้วนนะคะสำหรับตัวของ CPO ก็ถือว่าฟื้นอย่างชัดเจนหลังจากที่เข้าไปซื้อหุ้นของตัวแมคโครตอนนั้นหลุด 40 ไปตอนนี้ขึ้นมายืนอยู่ที่ 44 บาทแล้วนะคะตามติดมาด้วยหุ้นของบางกอกแลนด์ค่ะกดกันมานานตัวนี้นะคะล่าสุดเช้านี้พุ่งถึง 7% ค่ะหลังจากที่มีข่าวของการลุยธุรกิจต่อรวมไปถึงการจัดตั้งกองทุนของ Impact ด้วยนะคะบางกอกแลนด์นั้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 7% ยืนที่2บาท14 สตางค์ค่ะ ตามติดมาด้วยหุ้นของ IRPC นะคะ IRPC พุ่งเกือบๆจะ 6% เลยนะคะบวก 20 สตางค์ยืนที่4บาท8สตางค์ก็มีข่าวนะคะของการเข้ามาควบรวมกิจการบางส่วนกับตัว PTTGC ซึ่งก็ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้แต่ที่แน่ๆราคาวิ่งไปแล้วนะคะเกือบประมาณ 5% เลยทีเดียวสำหรับตัวนี้ส่วนตัวของ CPF ค่ะราคาก็เริ่มฟื้นแต่ว่าก็ไปไหนได้ไม่ไกลจริงๆนะคะขึ้นมาอีกแค่25 สตางค์ค่ะ31บาท50 สตางค์ตามติดมาด้วยหุ้นของ Advance นะคะย่อตัวลงไป2บาทค่ะ266 บาท ตามติดมาด้วยหุ้นของ N Park นะคะขึ้นมาติด 10 อันดับหลักทรัพย์อีกแล้ว วันนี้มีข่าวนะคะว่าคือเขาเป็นหนี้ทาง CIMB อยู่ 250 ล้านบาท ตอนนี้เขาจ่ายไปแล้ว 50 ล้านบาทวันนี้นะคะ แล้วก็ทางผู้บริหารเนี่ยจะเดินหน้าลุยธุรกิจอสังหาต่อบอกด้วยว่าเดี๋ยวอีก 200 ล้านบาทจะจ่ายคืนให้ CIMB ได้ภายในวันที่ 15 ตุลาคมนี้ก็จับตาดูหุ้นตัวนี้นะคะว่าดูแนวโน้มจะเป็นยังไง ตามติดมาด้วยหุ้นของ TMB ค่ะ TMB บวก 2 ตังค์นะคะ2บาท72 สตางค์ส่วนแสนสิริ อสังหาริมทรัพย์ตัวหนึ่งที่ดูเหมือนจะยังไม่ฟื้นถ้าเทียบกับตัวอื่นนะคะเช้านี้เริ่มฟื้นต่อเนื่องนะคะแสนสิริบวกขึ้นมา 4 ตังค์ค่ะ4บาท38 สตางค์นะคะตามติดไปด้วยหุ้นของ InTouch นะคะก็ขึ้นมาแค่ 25 สตางค์ค่ะ84บาท75 สตางค์ส่วนปตท.ตัวแม่ยังคงโดนทุบอยู่นะคะลงไปยืนที่316 บาทยอดตัว 3 บาทค่ะ
ครับมาดูตลาดต่างประเทศกันบ้างนะครับล่าสุดดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับติดลบอยู่ 3 จุดนะครับอยู่ที่ 14,646 จุด NASDAQ นะครับก็บวกขึ้นมา 2.25 จุด และ S&P 500 ลดลงมา 0.80 จุดนะครับฝั่งยุโรปนะครับฟุตซี่ลอนดอน 100 นะฮะบวกขึ้นมาได้ 2 จุด CAC 40 ปารีสนะครับลดลงมา 29 จุด แล้วก็ DAX เยอรมนีก็ลดลงในทิศทางเดียวกันนะครับ 17 จุด ขณะที่เอเชียบ่ายวันนี้นะครับ ไปคนละทิศคนละทางเลยนะฮะเริ่มจากนิกเกอิโตเกียวนะครับที่ลดลงไป 41 จุดนะครับเศรษฐามสิงคโปร์บวกขึ้นมาได้ 3.43 จุด ขณะที่ฮั่งเส็งฮ่องกงลดลงไปเล็กน้อยครับ 10.66 จุดนะฮะขณะที่เวสเต็ดไต้หวันบวกขึ้นมา 7.68 จุดจาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียบวกขึ้นมาได้ 15.61 จุดนะครับ และก็คอมโพสิตตลาดหุ้นมาเลเซียลดลงไปเล็กน้อย 0.26 จุดนะครับปิดท้ายที่คอมโพสิตตลาดหุ้นโซล มายืนอยู่ที่ 1,941.91 จุด ลดลงมาในช่วงเช้านะครับ 2.65 จุดนะครับ ส่วนค่าเงินบาทเช้าวันนี้นะครับ ดูเหมือนว่าจะแข็งค่าจากเมื่อวันศุกร์นะครับเล็กน้อย เปิดตลาดวันนี้อยู่ที่ 29 บาท 23 สตางค์นะครับถึง 29 บาท 25 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐจากปิดตลาดเมื่อวันศุกร์เย็นนะครับอยู่ที่ 29 บาท 36 สตางค์ถึง 29 บาท 38 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ
มาดูราคาทองคำกันหน่อยก่อนที่จะไปเจาะลึกกันในช่วงเขียวยกแผงนะคะ ราคาทองช่วงเช้าที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงบวก 50 บาทนะคะ ทองคำแท่งรับซื้อ 20,300 ขายออก 20,400 รูปพรรณรับซื้อ 20,011 บาท ขายออก 20,800 ส่วนสปอตทองแกว่งอยู่ในกรอบประมาณ 1,460 ถึง 1,470 นะคะ ก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าสัญญาณการฟื้นนั้นเริ่มจะมีแรงเทขายกดดันทองออกมานะคะ มาดูข่าวในแวดวงของตลาดทุนกันบ้างนะคะ หลังจากที่มีการทยอยประกาศผลประกอบการในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ธนวันจะพาคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยค่ะว่า แต่ละแบงก์แต่ละแบงก์นั้นเขามี NPL สูงขนาดไหนดูจากกราฟิกได้เลยนะคะ ภาพรวมของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะ มีการประกาศออกมาค่ะว่าแนวโน้มของตัว NPL นั้นบางแห่งก็ดี บางแห่งก็ไม่ดีนะคะ บางแห่งที่มีสูงก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ มีการเปิดเผยตัวเลข NPL ของธนาคารพาณิชย์ 11 แห่งออกมาค่ะ สิ้นสุดในวันที่ 31 มีนาคม 2556 นี้นะคะ ปรากฏว่า แบงค์ที่มี NPL สูงสุดค่ะคุณผู้ชมก็คือ TCAP นะคะ TCAP ทุนธนชาตนั่นเองสูงที่สุดที่ 2.08% ต่อสินเชื่อรวมนะคะ ตามติดมาด้วย CIMB ค่ะ CIMB นะคะ มี NPL ประมาณ 1.78% KTB 1.66% KK เกียรตินาคินนะคะ 1.35%ค่ะ Land House Bank 1.24%นะคะ TMB 1.18%ค่ะ เบกรุงศรี 1%นะคะ SCB 0.94%ค่ะ KBank 0.82%ส่วนตัวของ Tisco นะคะ 0.76%ที่น้อยที่สุดก็คือตัวของแบงก์กรุงเทพ BBL นั่นเองมีตัว NPL เพียงแค่ 0.61% นะคะก็เป็นภาพรวมที่เกิดขึ้นเป็นตัวเลขล่าสุดที่รวบรวมมาให้ดูกันนะคะ สิ้นสุดเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 31 มีนาคม 2556 ค่ะ
ครับขณะที่ความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนอีกแห่งหนึ่งนะครับก็คือ BTS นั่นเองนะครับอันนี้มีข่าวร้ายสำหรับคนที่ขึ้น
ค่ะ
BTS โดยตรงนะ
แต่เป็นข่าวดีของบริษัท BTS ด้วยนะเพราะว่ารายได้จะมากขึ้นค่ะ
ใช่ก็มีกำไรมากขึ้นนะฮะวันนี้ครับทาง BTS เองนะครับออกมาประกาศบอกว่า ได้มีการแจ้งกับตลาดหลักทรัพย์นะครับว่า จะมีการปรับขึ้นค่าโดยสารนะครับที่เรียกเก็บแล้วก็โปรโมชั่นเที่ยวเดินทางเส้นทางสัมปทาน 23 กิโลเมตรครึ่งนะครับจากสถานีหมอชิดไปอ่อนนุชแล้วก็จากสถานีสนามกีฬาแห่งชาติไปสะพานตากสินจากปัจจุบันนะครับก็จะขยับขึ้นเป็นราคาใหม่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่ 15 บาทจนถึง 42 บาทนะครับ อันนี้เฉพาะสัญญาสัมปทานที่ BTS ทำไว้นะครับแต่ถ้าเป็นส่วนของกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
อย่างเช่นส่วนต่อขยายสถานีอ่อนนุชไปแบริ่งแล้วก็จากสถานีสะพานตากสินไปตลาดพลูอันนี้ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็จะต้องรอดูอีกทีนึงนะว่ากรุงเทพมหานครจะมีการปรับค่าโดยสารหรือเปล่าแต่ราคาใหม่นะครับที่จะปรับเพิ่มขึ้นจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนี้แล้วนะครับซึ่งบอกว่าจะเป็นการปรับตามสัญญาสัมปทานที่ทำเอาไว้แล้วก็การปรับครั้งนี้ก็ไม่ได้ปรับมาในรอบ 8 ปีแล้วนะครับก็ต้นทุนเพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นนะครับก็เลยบอกว่าอั้นไว้ไม่ไหวแล้วเพราะว่าต้นทุนเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะฮะนี่ก็เลยประกาศออกมาแล้วนะครับว่า 1 มิถุนายนนี้อัตราใหม่จะเริ่มใช้แล้วนะครับ
ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าราคาหุ้นไม่ค่อยจะตอบข่าวสักเท่าไหร่นะเพราะว่าปิดในแดนสีเหลืองนะคะทรงตัวที่8บาท95 สตางค์ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าพลาดไม่ได้ค่ะเขียวยกแผงเราจะมาเจาะลึกทั้งตลาดหุ้นไทยแล้วก็ตลาดของทองคำด้วยค่ะ